ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ๋อ รบกวนนิดนึงนะมา
อะไรอ่ะ
ปิดประตูหน่อยแอร์ออกร้อน
มันรู้สึก
มันร้อน
ไม่ละไอ้ว่าน่ะองศาเป๊ะมากแบบฟึบ
คือแบบผ่านมาปุ๊บแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมมันร้อนวะโตอะไรอย่างเงี้ยอ๋อรู้แหละพี่ไม่ปิดประตู
เออคือทุกอย่างพร้อมหมดหน้าตาเป็นประตู
เอออ่ะโอเคตอนเนี้ยได้แล้วเริ่มเย็นขึ้นแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเมื่อกี้มันร้อนนะคะ
เมื่อกี้คือรู้สึกได้ถึงแบบไอร้อนออกมาจากอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมีอะไรแปลกไหมเข้าแล้วไม่ปิดประตู
หุยหรือว่าเป็นเพราะตัวเองแต่งตัวเร่าร้อนมากวันนี้นี่
เออไม่ก็โตนอะทักมาว่าโตนบอกวันนี้ฉันจะใส่เกาะอกนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วโตนมันแซ่บ
ต้อง ต้องท่อนบนท่อนล่างต้องโชว์กันหน่อย
เราต้องมีวับวับแวมแวมกันนิดหนึ่งนะคะทุกคนอ่ะไม่นะคะนี่พี่การเขาบอกว่าเกาะอกของน้องโตนนี่มีสามารถสู้ความแซ่บของน้องวันได้นี่
ใช่ไหม ก็จริงค่ะตอนเดินเข้ามาท่านผู้ชมเอาจริงว่านถือสัมภาระมาเยอะมากคือจะขอเมาส์ว่าทุกครั้งที่เวลาถ่ายกับว่านนะคือว่านจะเป็นคนที่แบบว่าทักทายเฮ้ยต้นเดี๋ยวขอเข้าไปก่อนนะของเยอะมาก
ใช่ ใช่คือแบบว่า ไม่ใช่ว่าไม่อยากรอนะแต่แบบโตนคือเขาแบบถือของไม่ไหวแล้วเขาขอเข้าไปวางก่อนแล้วเดี๋ยวคุยกันข้างในอะไรอย่างเงี้ย
มี3อย่างท่านผู้ชมที่เป็นว่านนะคะ
ประจำ
กระเป๋าเครื่องสำอางที่หนีบผมของกิน
ถูกเออแต่วันนี้ก็จะซื้อเหมือนกันตอนแรกอะว่าจะสั่งนมโปรตีนมากินใช่ป่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันยังเหมือนขาดแบบอยาก
มันท้องมันยังว่างอยู่
เออนิดนึงนะก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวมาสั่งแต่พอนั่งวุ่นอยู่กับแบบ IG ก็เลยแบบมาถึง
ความผิดพลาด
ใช่กว่าจะเสร็จก็คือ2 ทุ่มกว่าก็คือแบบไม่ต้องสั่งละ มาไม่น่าทัน
ก็รอติดตามนะคะว่าว่านเขาเกิดอะไรขึ้นใน Instagram ของเขา
ถูกต้องเออแต่ว่าจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ